สวัสดีค่ะ ต้นอ้อ Channel ค่ะ วันนี้ต้นอ้อจะไปทำสีเล็บนะคะ เพราะว่าต้นอ้อชอบกัดเล็บมากเลยค่ะ คุณแม่ก็เลยบอกว่าปิดเทอมแล้วไปทำสีเล็บ เพราะว่าต้นอ้อชอบกัดเล็บมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ไปทำกันเลยค่ะ นี่นะคะต้นอ้อกลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ นี่ค่ะเล็บที่ต้นอ้อทำเสร็จแล้ว ต้นอ้อทำเล็บที่ร้านเก๋ๆเล็บเจลเพชรบูรณ์นะคะ เล็บเท้าของน้องต้นอ้อค่ะ นี่ค่ะเล็บเท้าของน้องต้นอ้อสวยไหมคะ เป็นรูปดาว สำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย